เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
อ่ะโจทย์ข้อสามจงหาพิจารณาประโยค จงพิจารณา ขอโทษเนาะ จงพิจารณาประโยค a ลบ b เท่ากับ b ลบ a แล้วตอบคำถามต่อไปนี้ ข้อแรก จงหาทศนิยมมาแทน a และ b เพื่อทำให้ประโยคข้างต้นเป็นจริง อ่ะ a ลบ b เท่ากับ b ลบ a เขาบอกว่าให้หาตัวเลขอะไรก็ได้มาแทนแบบ a เท่ากับเท่าไหร่ดี แล้ว b เท่ากับเท่าไหร่ดีเนี่ย ที่จะมาแทนในสิ่งสิ่งนี้แล้วทำให้มันเป็นจริง อ่ะ พี่ขอกำหนดละกันเนาะ เนื่องจากบทนี้เป็นบทที่ สี่จุดสอง ขอ ขอละกันว่าให้ a เป็น สี่จุดสอง อ่ะ ทีนี้โจทย์ของน้องแต่ละคนก็จะเหมือนกันแล้ว เมื่องั้นถ้าเกิดว่า คือใครจะใช้ตัวเลขอื่นก็ได้นะ แต่ว่าในที่นี้พี่ใช้ สี่จุดสอง เท่ากับ b ลบ สี่จุดสอง อ่ะ มันมีตัวที่เราไม่รู้ค่าอยู่ตัวหนึ่งก็คือ b ถูกปะ สิ่งที่เราควรจะทำก็คือจัดรูปให้ b อยู่ฝั่งใดฝั่งหนึ่ง จำได้ไหม คล้ายๆกับสิ่งที่เราเคยทำ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันจัดรูปยังไง สี่จุดสอง ลบ b เท่ากับ b ลบ สี่จุดสอง ฝั่งนี้ก็มี b ฝั่งนี้ก็มี b ถูกไหม ฝั่งซ้ายแล้วเท่ากับอยู่ตรงกลาง แล้วฝั่งขวาของเท่ากับ อ่ะ มีลบ b แล้วเราใส่บวก b เข้าไป แต่ว่าเราใส่ไปข้างเดียวได้ไหม ไม่ได้ เราต้องใส่บวก b ทั้งสองข้าง โอเคเนาะ เราบวก b ไปทั้งสองข้าง หลังจากนั้นบรรทัดถัดมาได้เป็น สี่จุดสอง ลบ b กับบวก b ได้ ศูนย์ เหมือนลบสามบวกสามได้ศูนย์ไหม ได้ศูนย์ และ b เป็นตัวเลขใดๆถูกปะ ลบ b ลบของมันบวกกับตัวบวกของมันน่ะ เนี่ยเครื่องหมายต่างกัน ตัวหนึ่งเป็นลบ ตัวหนึ่งเป็นบวกใช่ไหม เอาตัวเลขมาลบกัน ก็ได้เป็น b ลบ b ได้ศูนย์ ใส่เครื่องหมายตามตัวมาก เอ้ามันเท่ากัน แปลว่าใส่เครื่องหมายอะไรก็ได้ ก็ถูกแล้วนี่ ศูนย์ จะเป็นบวกศูนย์หรือลบศูนย์ก็ได้นะ แล้วก็เท่ากับฝั่งขวาเป็นอะไร b บวก b ได้ สอง b ลบ สี่จุดสอง อ่ะใครยังไม่รู้ตัวแปรบวกกันก็เหมือนกับ เหมือนการนับจำนวนชิ้นไปเลยอะ อย่างเช่น a บวก a บวก a อ่ะ a a บวก a เท่ากับ สอง a a บวก a บวก a เท่ากับ สาม a ถ้า a บวกกันสี่ตัวก็จะได้ สี่ a ทำไมรู้ไหมเนี่ยมันเปรียบเสมือนการคูณไงมันคือสิ่งที่เหมือนกันมาทำไมมาบวกกันมีกี่ตัวล่ะมีสี่ตัวเอาสี่ตั้งแล้วอะไรที่มันซ้ำกันก็ a คูณ a เข้ากับสี่คูณ a นิยมเขียนไหมไม่นิยมเขียนเป็น สี่ a อันนี้เหมือนกัน b บวก b มันซ้ำกันเห็นไหม ซ้ำกันกี่ตัวสองตัวก็เท่ากับสองคูณกับสิ่งที่มันเอามาซ้ำกันก็คือสองคูณ b ได้เป็น สอง บี โอเคเนาะฝั่งนี้ได้ สี่จุดสอง เท่ากับ สอง บี ลบ สี่จุดสอง อ่ะแล้วไงต่อ b เท่ากับเท่าไหร่เรามองออกหรือยัง ถ้าเรายังมองไม่ออกให้เราทำยังยังไงต่อ ให้เราจัดรูปให้ b อยู่ฝั่งใดฝั่งหนึ่ง แล้วไงต่อเพียงตัวเดียวถูกไหม มันจะคล้ายๆข้อกับที่เราข้อที่ผ่านมาที่เราเคยทำ อ่ะ b อยู่ฝั่งขวาอันนี้เครื่องหมายเท่ากับอยู่ตรงนี้นี่ฝั่งซ้าย นี่ฝั่งขวาฝั่งขวามีอะไรมี สอง บี แล้วมีอะไรด้วย ลบ สี่จุดสอง เราจะทำไมมัน เราจะ กำจัดมันเราเห็นแล้วมันเป็นลบเราจะกำจัดมันให้เราใส่เครื่องหมายตรงข้ามของมันเข้าไป อ่ะ สอง บี ลบ สี่จุดสอง พี่เล่าโจทย์มาก่อนพี่อยากกำจัดมันใช่ไหมพี่เห็นแล้วมันเป็นลบพี่ก็ใส่บวก สี่จุดสอง เข้าไปแต่พี่ใส่บวกฝั่งเดียวได้ไหม ไม่ได้พี่ต้องบวก สี่จุดสอง ฝั่งนี้ด้วย ดูดีๆนะเครื่องหมายเท่ากับอยู่ไหนไม่ใช่มาใส่ตรงนี้นะ ใส่อีกฝั่งหนึ่งของเครื่องหมายเท่ากับนะ อ่ะบรรทัดถัดมาได้เป็น สี่จุดสอง บวก สี่จุดสอง ได้ แปดจุดสี่ เท่ากับ สอง บี ลบกับบวกตัวเลขเดียวกันทำไม ตัดกันได้ศูนย์ แปดจุดสี่ เท่ากับ สอง บี อ้าว สอง บี คืออะไรคือ b บวก b ไง สอง บี คือ b บวก b แปดจุดสี่ เท่ากับ b บวก b แปลว่า b เดียวเท่ากับเท่าไหร่ b เดียวก็เท่ากับ สี่จุดสอง เนาะ อ่ะเอาใหม่ถ้าใครตามไม่ทัน แปดจุดสี่ เท่ากับ สอง บี b บวกกันสองตัว แปลว่า แปดจุดสี่ อ่ะมันต้อง ถ้าเกิดพี่หาว่า b เท่ากับเท่าไหร่ แปดจุดสี่ มันต้องเอาไป มันต้องเอาไปกระจายมันต้องเอาไปแจกแจงให้กับ b ที่มีทั้งหมดสองตัวถูกไหม เพราะฉะนั้นเราเอา แปดจุดสี่ ตั้งแล้วเราหารสอง สอง สี่ แปด ลบกันได้ศูนย์จุดใส่จุดดึงสี่ลงมาสอง สอง สี่ โอเคเนาะลบกันได้ศูนย์ อ่ะนี่ไง แปดจุดสี่ หารสองได้ สี่จุดสอง เพราะฉะนั้นเรารู้แล้ว b ได้ สี่จุดสอง อ่ะ เราได้แล้วนะ จงหาทศนิยมมาแทนเพื่อทำให้ มาแทน a และ b เพื่อทำให้ประโยคข้างต้นเป็นจริงก็เนี่ยได้ a เท่ากับ สี่จุดสอง แล้วก็ b เท่ากับ สี่จุดสอง ด้วย อ่า ต่อไปข้อสอง จงหาทศนิยมมาแทน a และ b เพื่อทำให้ประโยคข้างต้นเป็นเท็จ ประโยคที่ว่าก็คือ a ลบ b เท่ากับ b ลบ a พี่ขอตั้งต้นเหมือนเดิมให้ a เท่ากับ สี่จุดสอง แล้วเราไปหา b มาที่ทำให้มันเป็นเท็จ ตะกี้บอกว่าให้ทำให้มันเป็นจริงนะ เราก็ค่อยๆทำไป อ่ะ เดี๋ยวดูให้ให้มันเป็นเท็จ แปลว่าอะไร สมมุติเราใส่เข้าไปเป็น a เท่ากับ สี่จุดสอง ลบ b เท่ากับ b ลบ สี่จุดสอง อ่ะ ในเมื่อเราอยากให้มันเป็นเท็จใช่ไหม เราลองแทนค่า ลองแทนค่าเลย เลือกเลขมาเลยนะ จังหวะเนี้ย เลือกเลขชอบเลขอะไร เลือกเลขมาเลย พี่ขอเลือก ศูนย์จุดหนึ่ง แล้วกัน ลองแทนค่า ศูนย์จุดหนึ่ง เลือกมาเลยนะ ลงไปดูแล้วเราจะดูว่ามันเป็นจริงหรือเท็จ แล้วดูคำตอบ อ่ะ ลองแทนค่าเป็น สี่จุดสอง ลบ ศูนย์จุดหนึ่ง เนี่ยแทน b เป็น ศูนย์ แทน b เป็น ศูนย์จุดหนึ่ง เท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่ง ลบ สี่จุดสอง หรือเปล่า อ่ะ เราลองดู เราทำฝั่งนี้ก่อน เห็นเครื่องหมายเท่ากับปะ เห็นเนาะ เราจะแยกทำฝั่งซ้าย เรา เราจะแยกทำฝั่งขวา แล้วดูซิว่าตรงเนี้ยมันเป็นเครื่องหมายเท่ากับหรือเปล่า คือถ้ามันไม่เท่ากันสองก้อนเนี้ย ก้อน ก้อนเนี้ย ก้อนทางซ้ายกับก้อนทางขวา ถ้ามันไม่เท่ากัน ก็แปลว่าประโยคเนี้ยเป็นเท็จ ถูกไหม เพราะประโยคเนี้ยบอกว่าก้อนนี้เท่ากับก้อนนี้ อ่ะ เดี๋ยวเราแยกทำสองฝั่ง สี่จุดสอง ตั้ง ลบ ศูนย์จุดหนึ่ง สองลบหนึ่งได้หนึ่ง สี่ลบศูนย์ได้สี่ ได้ สี่จุดหนึ่ง ส่วนนั้นอีกอันหนึ่ง ศูนย์จุดหนึ่ง ลบ สี่จุดสอง ได้ไหม ไม่ได้ถูกป่ะ เพราะ ศูนย์จุดหนึ่ง มันน้อยกว่า เราเห็นแล้วว่าสิ่ง สิ่งนี้เป็นบวก หน้า ศูนย์จุดหนึ่ง อ่ะ มันเป็นบวก และ สี่จุดสอง เป็นลบ เครื่องหมายต่างกัน เอามันมาลบกัน ได้เป็น หนึ่งจุดสี่ เหมือนกัน แต่ว่าใส่เครื่องหมายตามตัวมาก ใครมากกว่า สี่จุดสอง หรือว่า ศูนย์จุดหนึ่ง สี่จุดสอง มากกว่า สี่จุดสอง เป็นลบ ใส่ลบ ฝั่งซ้ายได้ สี่จุดหนึ่ง ถูกไหม เนี่ยยุบไปได้ สี่จุดหนึ่ง ฝั่งขวาได้อะไร ลบ สี่จุดหนึ่ง แล้วมันเท่ากันไหม สี่จุดหนึ่ง กับลบ สี่จุดหนึ่ง เนี่ย มันเท่ากันไหม มันไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นประโยคนี้เป็นเท็จไหม เป็นเท็จ อ่ะ เพราะฉะนั้นเราตอบได้ว่าเราแทน b เป็น ศูนย์จุดหนึ่ง นะ ทำให้ประโยคเป็นเท็จ อ่าต่อมาข้อสามทศนิยมมีสมบัติการสลับที่สำหรับการลบหรือไม่ สมบัติการสลับที่หมายความว่ายังไง หมายความว่า มัน มันไม่สนตำแหน่งอะ ตำแหน่งการวาง อย่างเช่นนะ อย่างเช่น อย่างเช่น เช่น เวลาบวกกันอะสองบวกห้าบวกเจ็ดเท่ากับสองบวกเจ็ดบวกห้าเท่ากับ คือเราสลับยังไง มันก็ยังมีค่าเท่ากันถูกปะ หรือว่าการคูณหนึ่งคูณสามคูณแปดเท่ากับแปดคูณสามคูณหนึ่งเนี่ยเห็นป่ะว่ามันสลับที่กันได้ อันนี้เรียกว่าสมบัติการสลับที่ก็คือการไม่สนใจตำแหน่งการวาง แต่อันนี้ a ลบ b เท่ากับ b ลบ a หรือไม่ สลับที่ได้ไหม เราสลับที่ a กับ b ได้ไหมเนี่ย เอา a วางก่อนแล้ว b ตามหลัง หรือว่า b วางก่อนแล้ว a ตามหลังทำได้ไหม อ่ะเราลองย้อนกลับไปดูที่ข้อสองที่เราทำ จงหาทศนิยมมาแทนเพื่อทำให้ประโยคข้างต้นเป็นเท็จเนี่ย สี่จุดสอง ลบ ศูนย์จุดหนึ่ง เท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่ง ลบ สี่จุดสอง ไหม เนี่ยเราคิดมาแล้ว สี่จุดสอง ลบ ศูนย์จุดหนึ่ง ได้ สี่จุดหนึ่ง แต่ ศูนย์จุดหนึ่ง ลบ สี่จุดสอง ได้ลบ สี่จุดหนึ่ง มันเท่ากันไหม มันไม่เท่ากัน แปลว่าอะไร แปลว่าสลับที่ได้ไหม แปลว่าสลับที่ ไม่ได้ถูกปะ สลับที่ตัวเลขไม่ได้ จะเอา สี่จุดสอง ตั้ง แล้วเอา ศูนย์จุดหนึ่ง มาลบ หรือว่าเอา ศูนย์จุดหนึ่ง ตั้ง เอา สี่จุดสอง มาลบ มันมีค่าไม่เหมือนกัน สลับที่ไม่ได้ เพราะฉะนั้นข้อสามตอบว่า เออ ทศนิยม มีสมบัติการสลับที่การลบหรือไม่ ตอบว่าไม่มีนะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าสลับที่การลบไม่ได้ มันไม่เหมือนบวกนะ บวกลองไปทำดูมันเท่ากัน แต่ว่าลบมันไม่เท่ากันนะ อย่างเช่นที่เราทำไปเนี่ย สี่จุดสอง ลบ ศูนย์จุดหนึ่ง มันไม่เท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่ง ลบ สี่จุดสอง เพราะฉะนั้นถ้ามันมีกรณีใดกรณีหนึ่งที่เป็นเท็จอะ แปลว่ามันจะไม่จริง แต่ว่าถ้าการบวกมันจะเป็นจริงทุกกรณี ไม่ว่าน้องจะเปลี่ยนเป็นเลขอะไรก็ตาม ลองเปลี่ยนเลข อย่างเช่น สามบวกศูนย์บวก เก้าจุดแปด อย่างเงี้ย ก็ยังสลับได้นะ ศูนย์บวกสามบวกเก้าจุดแปด ได้ แต่ว่าถ้าการลบเนี่ย มันมีกรณีที่เป็นเท็จเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นมันจะสรุปได้เลยว่า ทศนิยมไม่มีสมบัติการสลับที่สำหรับการลบ โอเคนะ จำดีๆนะ แต่ว่าการบวกยังมีอยู่นะ การคูณก็มี สลับที่ได้ ถ้าไม่มีวงเล็บนะ ส่วนการลบอะสลับที่ไม่ได้เนาะ
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
โห เพื่อนๆส่งลิงก์ความรู้มาให้ ขอบคุณจากใจนะคะ มามาเดี๋ยวเลี้ยงไอติม